สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ เป็นชาวธาตุ ราศีของสุดท้ายนะธาตุไฟมีอะไรบ้างคะเมษสิงห์ธนูนะคะ วันนี้นะคะคำทำนายของเราจะเป็น คนโสด คนมีคู่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟนะคะ เดือนตุลาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวคนโสดในอดีตเป็นยังไงกันบ้างคะ โอเคค่ะ คุณฮอตประหลอดแตก คุณตั้งใจนะคะ เวลาคุณจะทำอะไรบางอย่าง คุณมี passion บางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรกันเกิดขึ้นแน่ๆ ตัวคุณจะไม่ดึงอะไรมาเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอน ถ้าหลักๆแล้วเนี่ย คุณไม่แน่ใจ คุณโฟกัสในเรื่องงานเงินเป็นหลัก แล้วก็ช่วงนี้นะคะ งานเงินของคุณก็ดีมากๆด้วย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะต้องมาโฟกัสกับเรื่องความรักอะ คือคนที่เข้ามามันต้องดีจริงๆ ทีนี้มาดูสิคะว่าเดือนนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เออเลิศค่ะ เลิศค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เดือนนี้จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามาถูกใจในตัวคุณนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่เป็นบริวารหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่คนหน้าใหม่ในความรักหรอก เป็นรู้จักกันอยู่แล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเป็นใครนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นคนเพื่อนเพื่อนร่วมงาน รุ่นพี่ คนอายุมากกว่า อืม ซึ่งอาจจะเป็นราศีกันก็ได้ เขาอะจับตามองดูคุณอยู่มาตลอดอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเขาไม่กล้าที่จะติดต่อสื่อสาร แต่ว่าเดือนนี้นะคะ เขาจะพยายามเข้ามา เขาจะมา take action ทำให้คุณรู้ว่าเขาสนใจในตัวคุณนะ เขาถูกใจในตัวคุณนะ ถ้าในเดือนนี้ถามว่าเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุไฟคนโสด คุณอาจจะคิดว่าเดือนนี้คุณรู้สึกว่าอยากจะคีปเขาไว้เป็นพี่น้อง อยากจะไปไหนมาไหนด้วยก็จริง แต่คุณไม่ได้อยากที่จะ มีความสัมพันธ์แบบขนาดนั้น อาจจะให้ความรู้สึกเป็นพี่เป็นบริวาร เป็นพี่เป็นน้องที่ดีเนี่ย น่าจะโอเค ถามว่าประทับใจไหม คุณประทับใจหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากพอที่ว่าคุณจะไปซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ มาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำนะคะในความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ เขา เขาเหมือนแอบชอบแอบรู้สึกดีกับคุณนะคะ มา มาสักระยะแล้วล่ะ มันเป็นความสุขความ ความ ความที่แบบมันเหมือนแบบว่าเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่กันมากขึ้น ช่วงเวลาที่เขาได้ใช้เวลากับคุณ ช่วงเวลาเย็นๆค่ำๆหรืออะไรแบบเนี้ย มันทำให้มีการพัฒนาความรู้สึกกันดีมากขึ้น คุณจะรู้สึกเลยว่าบางครั้งอะค่ะ คุณจะได้ยินคำพูดบางอย่างของเขาว่ามันทำไมมันรู้สึกแปลกๆ เช่น เอ่อ บางครั้งนะคะที่ เอิ่ม คุณรู้สึกเศร้าเสียใจอะค่ะ อะไรบางอย่างอะ เขาจะมาฮีลด้วยคำพูดของเขาได้ อืม มาลองดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำของเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสด คนโสดธาตุไฟค่ะ โอเคค่ะ เอาคำเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ คุณจะ ประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะไม่ได้วิ่งหนีอะไรกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะ คุณจะให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับเขา แล้วก็เป็นการ take action กันระหว่างเขาและคุณนะคะ คนนี้เป็นคนเก่าแน่นอน มั่นใจมากเลย ชัวร์มาก คุณจะใช้ เขาเรียกว่าสติในการ take action กับเขานะคะ ในเดือนนี้นะคะ เขาอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วล่ะ แล้วคุณจะดึงดูดเขามากๆ มันเหมือนเขาอยากคุย อยากสื่อสาร อยากเข้าหา เดือนนี้เขาจะพยายาม take action มากๆ ในการที่จะสื่อสารนะ ในการที่จะมีคุณในชีวิต รู้จักกันมาก่อนแน่นอน อืม มาดูกันนะคะว่าไพ่ความ คำแนะนำออกมา ออกมาเป็นยังไงบ้าง โอเค มันมีโอกาสนะคะที่จะแต่งงานการประสบความสำเร็จนะคะ สถานการณ์นี้มันมี เอ่อ มันเป็นโอกาสที่จะ สร้างครอบครัวได้ในอนาคต มันจะมีการเฟลิร์ต เขาเรียกว่าจีบกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรมากันครบเลย โอเค โอเคค่ะ เวลานี้นะคะ มันเป็นเวลาช่วงเวลาของความสบายใจ ความผูกพันกัน ความสัมพันธ์นี้สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถแต่งงาน และมีความรู้สึกที่ ความรู้สึกที่ผูกพันกันจริงๆอะค่ะ มันสามารถไปต่อกันได้นะคะ อันนี้คือที่ไพ่แนะนำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า โอเคค่ะ สำหรับ ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนประจำเดือนตุลาคมนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในอดีตมาขอดูกันหน่อยเนาะ ขอบคุณสำหรับเอ่อ Subscribe Like Share นะคะ สอบขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆอย่างเลยนะคะ เริ่มค่ะ โอเคค่ะ ความสัมพันธ์ในอดีตของคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อืม มีการส่องกันตลอดเวลา มันอาจจะไม่เป็นการที่แบบเขาเรียกว่าเปิดเผยความรู้สึกกันอย่างชัดเจน หรือว่ามั่นคง หรือว่าแบบว่าเป็นการเปิดตัวอะไรกันขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการลงทุนกัน มีการให้และรับที่สม่ำเสมอกันนะคะ ตัวคุณบางคนเนี่ยส่องเขาตลอดเลยอะ เออจริงนะ ไม่ไม่ก็ตัวเขาอะสลับกันได้นะคะ สลับกับฝั่งกันได้เลย มีการส่องกันถึงแน่นอนโซเชียลมีเดียเนี่ย บางครั้งบางคนนะคะ คือมันเหมือนเป็นคนที่ตัวเราอะค่ะ เป็นคนที่ทุ่มเทความสัมพันธ์ให้กับเขา ให้ความรักเขาเต็มถ้วยล้นถ้วยเลย คือคุณมอบความรักความสัมพันธ์ คุณทีทเขาอย่างดี คุณปฏิบัติต่อเขาอย่างดีทุกอย่าง คุณตั้งใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ และคุณหวังด้วยนะว่า จะให้เขาอะค่ะ ให้ความรักแบบนี้กับคุณบ้างนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเดือนนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ ตัวเขาอะมันเหมือนทุ่มเทกับการทำงานอยู่นะ แต่เขาก็ยังมองยังส่อง แล้วก็ห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่ ประเด็นเนี้ยตัวเขาอะอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แต่มันเหมือนกับว่ามีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยเกิดอาการปิดกั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนไปต่อได้อะในบางความสัมพันธ์นะคะ เอาค่ะมันออกมาอย่างนั้นเนอะ มามาดูกันอีกหน่อยค่ะ คนคนนี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้นะคะ เขาอยากจะเหมือนเขารู้ว่าว่าในอดีตอะคุณเป็นคนที่ take action เป็นคนที่มอบความรักความสัมพันธ์ให้เขา แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าตัวเขาอะค่ะ มันไม่ได้ที่จะมีการ take action หรือตอบกลับอะไรในความสัมพันธ์นี้ มันเลยทำให้ถึงแม้ว่าตัวคุณอะจะพยายามที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็ทำให้คุณเหนื่อยมากๆ เหนื่อยแบบแทบขาดใจ มันเหนื่อยมากๆนะคะ ในการที่บางคนมันมันเหมือนเรา treat เขาอย่างดีแล้วว่าเขาไม่ได้มี take มีการ take action อะไร เขามุ่งมั่นกับการงาน การเงินหน้าที่ของเขา แล้วทีเนี้ยค่ะ ณ เดือนเนี้ยเขาอยากจะกลับมาให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความยุติธรรมเกิดขึ้น เขาไม่ได้อยากที่จะเหนื่อยหรือแบบ ไม่อยากให้คุณเหนื่อยคนเดียวอะ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณเหนื่อยคนเดียวอีกครั้ง หรือมีความรู้สึก fail ในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณจะเดินหนีจากความสัมพันธ์นี้ คุณจะตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งค่ะ คุณจะไม่เอาแล้วค่ะ คุณจะไม่รอ คือถ้าไม่ได้รับความรักความต้องการในเดือนเนี้ย แคร์คุณบ้าง ไม่แคร์คุณบ้าง ไม่มีความเท่าเทียมในความสัมพันธ์เนี้ย คือ อืม energy มันบางครั้งมันอาจจะมี toxic บางอย่างในการสนทนา อืม มันอาจจะเป็น moment แบบนั้นด้วย คือบางครั้งเนี่ยที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ บางคนอาจจะมีความคิดลบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวคุณนะ ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่มาแบบว่าโฟกัสที่คุณบ้างหรือมา take action กับคุณบ้างนะคะ คุณจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอาจริงๆ คุณจะเด็ดขาดนะคะ คุณจะตัดฉับเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคุณอาจจะพร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่จะสื่อสาร แต่เมื่อสถานการณ์เขาไม่เคย take action เลย มันมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อ่ะ คุณจะ move on อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่มีความจริงหรือว่าเขาไม่ได้พูดอะไรบางอย่าง คุณจะเป็นคนตัดเขาออกและพูดกับเขาด้วยความจริงนะคะ อืม ขอดูเอาคำในเดือนนี้หน่อยค่ะ เขาจะทำยังไงต่อคะ อืม เอาคำในเดือนนี้นะ ตัวคุณจะ เขาเรียกว่า คุณจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่อะค่ะ เพราะว่า ถ้าตัวเขานะคะ ทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่เหมือนเดิม หรือว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่มัน ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจไม่มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ ตัวคุณจะ เข้มแข็ง แล้วคุณจะเรียนรู้อะไรบางอย่างว่า ถ้าคุณ เขาเรียกว่าคุณไม่รักตัวเองแล้วอะค่ะ จะไม่มีใครที่จะ support คุณได้เลยในเรื่องความรู้สึกในด้านความรัก เพราะตัวเขาเหมือนที่เขาจริงๆนะคะ เหมือนเขาที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นี้กับคุณ พยายามที่จะให้ความยุติธรรมนี้กับคุณ แต่ มันเหมือนก็ เหมือนเขาเรียกว่าให้ไม่ตรงประเด็นนะคะ ให้ในสิ่งที่คุณไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะ เรียกร้องความยุติธรรม คุณจะ สร้างความเข้มแข็ง สร้างพลังของตัวเองขึ้นมา คุณจะโฟกัสเลยว่า เอ่อ คุณจะดูแลตัวเองให้มันมากกว่านี้อะค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้คุณจะ พยายามที่จะลดละเลิก และเป็นการทำมา เอิ่ม ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่า คุณจะ คุณจะไม่พยายามอะค่ะ ในเดือนนี้กับเขานะคะ คุณจะให้เขา take action มาดูกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ประเภทไหนคะ โอเค ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางครั้งอะค่ะ มันอาจจะเป็นคู่กันเป็น soulmate กันนะคะ แต่ความรักมันไม่ได้พออะค่ะ มันไม่เพียงพอ มันไม่มีความรักอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะเลือกค่ะ คุณจะเลือก เลือกรัก คุณจะเลือกความรัก คุณมันเหมือนแบบว่าคุณรู้ตัวดีแล้ว คุณมีคุณค่ายังไง คุณจะเลือกที่จะเป็นที่รักของตัวเองนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค มันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเนี่ย คุณจะตัดจบค่ะ อืม คุณจะเอาตัวเองออกมาจากพายุนะคะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะ อืม คุณจะเปิดโอกาสหารักใหม่นะคะ สำหรับบางคนนะ โอเค มาดูกันดีกว่า Romance Angel จะบอกยังไงบ้าง อ่า เหมือนเดิม Pay attention to the red flag นะคะ แน่นอนค่ะ แน่ความรัก นะ นะบนไพ่นะตอนนี้เลยค่ะ ที่มองเห็นเลยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรบางอย่าง ที่มันก็เตือนคุณเหมือนกัน มันย้ำเตือนตลอดเลยว่ามันมีสัญญาณอันตรายอยู่ตรงนั้น เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของเขา เกี่ยวกับการ take action คำพูดทุกอย่างมันมีบางอย่างที่เป็น toxic อยู่ บางครั้งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษ เพราะฉะนั้นตัวคุณรู้ค่ะ คุณรู้อยู่แล้ว คุณเห็นสัญญาณแน่นอน ความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวรู้สึกเลย คุณจะรู้สึกว่าถ้ามันคบกันแล้วมันไม่จริงจัง คุณจะเดือนนี้คุณจะตัดจบนะคะ ถ้าคุณเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์นี้เกี่ยวกับเด็กนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มี passion กัน หรือว่าความสัมพันธ์ที่เคยเจอกันตั้งแต่เด็ก เจอกันตั้งแต่แบบ เอออาจจะเป็นสมัยเรียน มัธยม ประถม มหาลัย หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยคบแล้วอะรู้สึกเรารู้สึกตื่นเต้นเหมือนเด็ก มีบางคนนะคะ บางคนก็อาจจะบางคนมีลูกแล้ว ฝ่ายลูกติด เออฝ่ายเขาฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีเด็กเกี่ยวข้องแน่นอนนะ ขึ้นทางไพ่ Tarot แล้วก็ขึ้นทางไพ่แบบว่า Oracle เลยนะคะ โอเคค่ะ บางคนนะคะ อืม บางคนนะคะ บางคน ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาแต่งงานแล้ว หรือว่าตัวเขามีคู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณอาจจะได้รับรู้อะไรบางอย่างมาแล้ว สักนิดสักหน่อยอะค่ะ มันเป็น มันมี red flag อยู่ตรงนั้นนะคะ มันมีสายสัญญาณเตือนบอกคุณอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับบางเรื่องนะคะ ที่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์แบบผูกมัดแล้วนะคะสำหรับบางคู่ ซึ่งเขาพยายามที่จะเข้ามาจีบคุณ พยายามที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็ตาม แต่ตัวคุณนะคะ คุณคิดถูกแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะทำยังไงต่อนะคะสำหรับเดือนนี้ อืมมาดูกันดีกว่า เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะเลือกความรักรักแท้นะคะ คุณจะ อืม คุณจะไม่เลือกรักที่แบบว่าเผื่อเลือกเนาะ คุณจะจริงจังแล้วก็ชัดเจน ตัวเขาเขาก็จะเครียดนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะพยายามทำเป็นคนที่แฮปปี้มีความสุขกับฉากหน้า โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าคนมีคู่คะเป็นยังไงบ้าง ในอดีต โอเคค่ะ คนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูรักกันดีนะคะ ต่างคนต่างมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ มีการมีงานอะไรของตัวเอง ก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองไปนะคะ เป็นคนโฟกัสทั้งเรื่องงานเรื่องความสำเร็จทั้งคู่เลยนะ และก็โฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ คุณทั้งคู่มี passion ต่อกัน มีความรักที่มอบให้แต่กะให้ให้ให้กับกันนะ คือมันไม่มีใครที่จะคิดลบต่อกันหรือว่าแอบมีนอกมีในอะไรอะนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นไงบ้างนะคะ คนมีคู่ชาวธาตุไฟ โอเคค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ พยายามประคับประคองกันไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ศีลธรรม moral ค่ะ ใช้ศีลธรรมในการที่จะประคับประคองชีวิตคู่ให้ไปต่อกันได้นะคะ อืม ในเดือนนี้ถึงแม้ที่จะ มีอะไรบางอย่างที่จะทะเลาะกันบ้าง มีคอนฟลิกต์ความขัดแย้งอะไรบางอย่างกันบ้างนะคะ แต่คุณจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ และโฟกัสไปที่แบบ เรื่องเงินนะคะ เรื่องหน้าที่การเงินของครอบครัวของตัวคุณของตัวเขา ให้มันมีแบบว่า ขยายแบบ ขยายอาณาจักรของตัวเองอะค่ะ ให้มันแบบร่ำรวยอะ อืม แล้วคุณทั้งคู่อะ โฟกัสไปข้างหน้า แม้จะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างก็ตาม แต่มันมี passion ในการเก็บเงินเก็บทองอยู่ตรงนั้นค่ะ คุณจะร่วมมือกัน ร่วมมือกันทำงาน หาเงิน ในเดือนนี้นะคะ สำหรับเรื่องความรักอะมันเป็นความรักที่แบบมีส่วนประกอบของความรัก มี passion มันมีความรักอยู่ตรงนั้นรักจริงๆเลย แล้วก็มันเป็นความรักที่บางคนอะค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงาน ทำงานร่วมกัน ทำงานที่บ้าน work from home อะไรอย่างงี้ด้วยนะ อืม เขาเป็นคนดีนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ดีในชีวิตคุณเลยอะ อืมๆมีความรักต่อกันค่ะ มีการวางแผน อยากจะทำร่วมกัน อืม ความรักนี้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมานานนะคะ ถ้าคุณคบคนนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันเป็น The Sun Under the Deck โอเคค่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้แล้วก็มีความสุขนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟมีอะไรมั่งคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะพยายามใช้ หลัก คำสอนของศาสนาอยู่ในศีลธรรมอะค่ะ แล้วก็ balance ประคับประคองความรู้สึกซึ่งกันและกัน คุณจะมีความรักให้กันและกันนะคะ บทสรุปของเดือนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับคนคนมีคู่สำหรับคู่ของคุณนะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยแล้วกันนะคะ มีความสุขมากๆจริงๆค่ะสำหรับเดือนนี้นะ โอเคค่ะ มาดูหน่อยนะคะว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับเราบ้างเนาะ น่าคนนี้เป็น soulmate ของคุณนะคะ อืม บางครั้งอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบ ต่างคนต่างไปหน้าที่ทำงานเนื่องจากแบบว่าโฟทุกคนน่ะสองคนนี้เลยคือโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากๆนะคะสำหรับเดือนเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะไพ่แนะนำว่าให้คุณตัดสินใจดีๆนะคะ เกี่ยวกับการตัดสินใจบางอย่างคืออย่าคิดมากนะคะ ถ้าสมมุติเขาอยู่แบบเขาต้องเดินทาง บางครั้งอะค่ะ มันก็อยู่ด้วยกันแต่บางครั้งเขาต้องเดินทางไปทำงานทำงานที่อื่น นิดเดียวสักพักหนึ่งเขาก็กลับมา มันไม่มีเขาเรียกว่าเขาทำงานหาเงินเพื่อที่จะพาคุณไปเที่ยวนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะสำหรับคนมีคู่เดือนนี้นะคะ คุณจะ happy แล้วก็มีความสุขเขาเป็นคู่แท้ของคุณ แล้วก็สามารถที่จะแบบ เขาเรียกอะไร ไว้ใจและปลอดภัยอะค่ะ อืม ความรักอย่างนี้มันหายากนะคะ ยังไงก็ดูแลแล้วก็ดูแลรักษาความสัมพันธ์นี้ให้มันอยู่ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ความรักสำหรับชาวธาตุไฟเดือนตุลานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกๆการกดไลค์กด Subscribe เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วเราไปเจอกันใหม่สำหรับอาจจะเป็น Pickacard นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนหรืออาจจะเป็นคลิป random ก็ได้ เรามาลองดู energy กันก่อนว่าไพ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับเรานะคะ ว่าจะให้ทำหัวข้อไหนบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย